ทะเลหมอกสวยมากนะคะ แล้วก็อากาศเย็นด้วย ก็เลยอยากจะมาเชิญชวนกันค่ะ แต่ว่าสำหรับตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเป็นในช่วงเวลาเรียกว่าความอบอุ่นมากๆเลยนะคะ เราได้พบกันแบบเต็มอิ่มจริง ๆ ค่ะ ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกนะคะ ของการจัดงานที่นักร้องนะคะ เสียงใสเสียงดีนะคะ คุณตั๊กแตนชลดาอยู่กับเราด้วยกันหนึ่งชั่วโมงกว่าเต็มๆแรงดีไม่มีตก โอ้โหนะคะ เรียกว่าไม่ไม่รู้จะใช้ความว่าคุ้มก็ใช้คำว่ากำไรเลยดีกว่านะคะ สิ่งที่เราได้รับกันไปวันนี้ค่ะ แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับในเรื่องของการร้องเพลงให้กับคุณตั๊กแตนด้วยเช่นกันนะคะ ก็ในวันนี้ได้ร้องเพลงของตัวเองเยอะมากๆ และได้ร้องกันแบบเต็มๆเลยทีเดียวนะคะ ก็เลยนำมามอบความสุขให้กับลูกค้าที่อยู่ด้วยกันที่นี่ค่ะ กับเซ็นทรัลมหาชัยนั่นเองนะคะ ภายในงานกินทั่วทัวร์ไทยค่ะ ซึ่งนะคะสำหรับเวทีแห่งนี้ยังไม่หมดนะคะ อีกสักครู่หนึ่งค่ะ ก็จะมีเพลงเพราะๆนะคะ อยู่ด้วยฟังกันแบบสบายๆจากพี่ส้มเช่นเคยนะคะ แล้วก็นะคะกับบรรยากาศงานที่มีการจำหน่ายสินค้าต่างๆ ค่ะ ที่มาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ แต่ว่าจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยเขาไม่มาจังหวัดเดียว วันนี้เขาพาเมนูอร่อยจากในเรียกว่าทั่วไทยนะคะ มาให้ได้เลือกรับค่ะ เราจึงตั้งชื่องานว่ากินทั่วทัวร์ไทยนั่นเองนะคะ ก็อยากให้ลองเดินชมค่ะ แล้วก็